วันนี้ก็อยู่ลานยางหัวบึงนะครับ
ย่างผู้ใด
ก็มาดูราคายางนะครับ
เก็บจะเศร้าบุกนานแล้ว
ราคาก็ออกมาแล้วนะครับ เพื่อที่ได้ราคาก็จน เที่ยงนะครับ ราคายางวันนี้ ที่ลานยางหัวบึง ราคาก็ได้30 บาทถ้วนนะครับ บ่มีสตังค์นะครับ ยางก็กำลัง ทยอยรวมลานแล้วนะครับ แต่นี้ไปหาคำก็สิได้หลายกว่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ยางก็กำลังรวมลานนะครับ เพื่อราคาที่ออกได้ก็จนเที่ยงนะครับ เที่ยงกว่านะ ราคาก็พออยู่ได้อยู่นะครับ ราคาก็ บรุษ30 บาทนะครับ หลายๆปีที่ผ่านมาก็บ่เคยได้หรอกครับ30 บาทนะ
เอามึงมาแต่ยาก
เอาเป็นว่า30 บาทก็พออยู่ได้นะครับ
แล้วแหละมันก็แล้วเร็วแท้
เร็วอยู่ใส่
แล้วแต่โดนเก็บตามหลังกูแล้วก่อนกู ยากของคนอุ้ยหวีตัวมาดับจาก
มาแต่รุ่นเลย
ฮะ โอ้ยบักหลายส่วนหนึ่ง
ใกล้ละเด้ครับได้ครึ่งลานแล้วนะครับ
ส่วน ไอ้จอยส่วน อีอ่อนแล้วก็ส่วนกูส่วนอีแม่
ตอนนี้ไปหาคำก็คาดว่าสิเต็มลานอยู่นะครับ ยางก็เริ่มออกเนาะครับ แต่ละเจ้าก็ไม่ธรรมดาเนาะครับ
ในเราบ่ค่อยได้กรีด เพราะว่าเราเจ็บแอวเราเฮ็ดบ่ได้ มีแต่เมียกรีด
ยางส่วนหนึ่งแล้วก็ลังออกแล้วยางส่วนทาง มันกำลังออก
ส่วนเราหัน
ตอนนี้ก็
ส่วนน่ะ ส่วนนอกหัน
ทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับ
ของอาทิตย์ก็ออกยางกำลังออกยาง
มีแต่อย่างกูนี่ละบ่ออก บ่ได้จังว่าข่อยบ่ได้พา
32 34 38 37 35วะพูดเดียว 3
สี่บ่อยหลาม
เดียวว่ะ3 2 2 คนละสอง 31 32 31 สีแดง2 31
30 31 32
31 2 ถุง
33 34ย่านอีอ่อนได้มาเบิ่งอยู่ มื้ออื่นมาเอาเงินแม่สิได้ไปเบิ่งน้อง เดินพาเหรด เดินพาเหรดมื้ออื่น
33นี่2 เดี๋ยวนี้มันบอกกูเบิ่งให้ได้สิเลย
ออก